สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยนะครับวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะ เดินทางเลาะตามท้องไร่ท้องนานะฮะเพื่อดูบรรยากาศ นะเย็นๆในวันนี้นะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเดี๋ยวตามไปดูนะฮะขับรถ ตระเวนหาเห็ดหรือหาปลายังไม่รู้เจออะไรเอาตัวนั้นนะก็คือภาพบรรยากาศบนท้องถนนนะฮะเส้นรองนะฮะ ดูบรรยากาศฝนตกทั้งวันนะฮะณเวลานี้ก็ยังตกนะคุณผู้ชม นะ ก็ตามไปเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้างครับดู บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเรานะฮะ ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะฮะบนท้องถนนนะฮะเส้นทาง ทางไหน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่มีหมายเลขบอกแต่เป็นทางหลวงชนบท นะพร้อมกับสายฝนนะฮะดูคุณผู้ชม ก็ ขับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ สินค้า หรือ สิ่งของที่เราต้องการเอ๊ะพูดอะไรยังไงไม่เข้าใจชักงงขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สุดท้ายเราก็มาเจอบ้านนี้แล้วนะฮะ ดูครับคุณผู้ชมว่าบ้านอะไร นี่ฮะ เรามาเจอเส้นทางตัวนี้ ยังไม่รู้จะไปเส้นไหนดีนะฮะเจอสี่แยก งงๆอยู่นะฮะจะไปทางไหนดี บอกให้ผมหยุดนะป้ายนี้บอกให้ผมหยุด สุดท้ายก็มาเจอตัวเลขตรงนี้จนได้นะคุณผู้ชมเป็นตัวเลขไม่รู้ว่า เป็นเลขอะไร โอ้เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเลขอะไรฮะ โอ้ เส้นทางนะฮะหมาย แยกทางหลวงนะสองสามสามสี่ นะฮะอำเภอจอมพระโอ้ไป เส้นนี้ตัวนี้มาถูกทางแล้วคุณผู้ชมไป ตามไปต่อว่าจะใช่หรือไม่เดี๋ยวดูว่า เป็น อย่างที่ป้ายเขาบอกไหม คุณผู้ชมนะครับนี่ดูบรรยากาศนะท้องไร่ท้องนา นะ ท้องไร่ท้องนาบ้านบ้านนะฮะ ให้ดู ภาพ บรรยากาศเวลาขณะนี้นะฮะก็คือ สิบแปดนาฬิกานะฮะสิบแปดนาฬิกานะฮะ คุณผู้ชมนะครับนี่ก็เจออีกทีนะฮะป้าย นะบอกถนน บอกให้ท่านโชคดีนะนี่คือบรรยากาศนะฮะท้องไร่ท้องนาบ้านๆผมนะฮะ เออสวยงามนะบรรยากาศเวลาขณะนี้นะ ดูนะคุณผู้ชม เป็นภาพบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหน้ามีคลองหรือมีชลประทานไม่ทราบนะฮะ ครับนี่คือภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะวันนี้บรรยากาศฝนตก ทั้งวันนะฮะ ก็พามาสำรวจพื้นที่นะฝนตก แต่ละที่ นะ วันนี้เองผมก็ได้ขับรถมา เรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ชมบรรยากาศ การ ฝนตกแถวบ้านบ้านนะ นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะให้คุณผู้ชมได้ดู นะท้องไร่ท้องนาบ้านๆเราเด้อพี่น้องเด้อ นะ นี่ฮะให้ดูบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อดิ บ้านๆเฮาบรรยากาศฝนตกยามแรงๆเนี่ยฮะ เข้าพรรษาวันแรกก็เจอฝนเสียแล้วโอ้ย ให้ดูบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับคือบรรยากาศช่วงเวลาขณะนี้ฮะแถวบ้านเรานะฮะ ก็ดูนะว่าฝนตกขนาดไหนก็ดูเอาเองนะฮะ ผมอยากให้ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะ อย่าลืมนะใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วย ก็แล้วกันนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะฮะบนท้องถนนเวลาขณะนี้นะฮะ ก็อยากให้ดูบรรยากาศยามเย็นๆ ที่นี่ จอมพระนะฮะคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะฮะ พร้อมกับสายฝนนะฮะ มีสายฝนโปรยลงมาด้วย โอ้ยดีใจครับพี่น้องชาวนาเราเดียพี่น้องเลย นะ ก็มาดูนะฮะริมตลาด จอมพระเรา ภาพบรรยากาศนะ นี่ฮะดูบรรยากาศนะฮะในเขตเทศบาล จอมพระนะ ชมดูนะฮะก็มีตัวเลขนะบ่งบอกว่า นะอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็ขับรถพร้อมสายฝนเด้อพี่น้องเด้อมายามเย็นๆค่ำๆเวลาขณะนี้นะฮะ สิบแปดนาฬิกากับอีกสามสิบกว่านาทีนะฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศสดๆที่นี่ นะบนถนนปัทมานนท์เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศนะฮะบนท้องถนน ถนนปัทมานนท์นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศมืดๆแล้วนะฮะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาดู บรรยากาศนะฮะค่ำคืนเล็กๆน้อยๆ ท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับในช่อง มหาเฮงรวยๆนะครับกับบรรยากาศฝนตก นะ ทั้งวันนะจนณเวลานี้ก็ยังไม่หยุดนะฮะก็ร่ำลากันไปครับจุงกะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ